ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการค้นพบสมการชโรดิงเงอร์ ซึ่งเป็นเสาหลักสำคัญของกลศาสตร์ควอนตัมจนมาถึงปัจจุบัน ทฤษฎีควอนตัมเก่าในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ได้มีหลายปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่หลักการทางฟิสิกส์ที่มีอยู่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การแผ่รังสีของวัตถุดำ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก แถบสเปกตรัมไฮโดรเจนของบาร์เมอร์ โดยปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีควอนตัม การแผ่รังสีของวัตถุดำ วัตถุดำนั้นเป็นวัตถุทางอุดมคติ ซึ่งเป็นตัวแทนการแผ่รังสีของวัตถุ แต่ความยากอยู่ตรงที่ ทำไมเมื่อวัตถุมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จะปลดปล่อยรังสีแสงที่ตามองเห็นออกมาปริมาณมากที่สุดเมื่ออุณหภูมินั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แม้แต่พื้นผิวของดวงอาทิตย์ที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย องศาเซลเซียส ก็ปลดปล่อยปริมาณแสงที่ตามองเห็นออกมามากที่สุด ไม่มีหลักการทางฟิสิกส์ใดสามารถอธิบายได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย นักฟิสิกส์แม็กพังได้นำเสนอว่าอนุภาคหรืออะตอมที่เป็นองค์ประกอบขนาดเล็กของวัตถุมีระดับพลังงานที่ไม่ต่อเนื่องโดยแบ่งเป็นขั้นๆที่ปลดปล่อยและดูดกลืนพลังงานออกมาเป็นส่วนย่อยๆคล้ายกระเป๋าที่มีชื่อว่าคอนต้าโดยแต่ละส่วนของพลังงานมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของพังคูณกับความถี่ของแสงจากหลักการคอนต้านี้ของแม็กพังได้นำมาคำนวณด้วยกลศาสตร์สถิติจนได้สมการที่มีผลลัพธ์แสดงการคำนวณได้ตรงกับผลของกราฟการแผ่รังสีของวัตถุที่อุณหภูมิต่างๆได้อย่างถูกต้องจากหลักการสำคัญที่พิจารณาว่าอนุภาคหรืออะตอมที่เป็นองค์ประกอบขนาดเล็กของวัตถุมีพลังงานที่ไม่ต่อเนื่องจึงเป็นจุดกำเนิดทฤษฎีควอนตัม ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเกิดขึ้นเมื่อฉายแสง ยู วี ที่มีความถี่สูงใส่แผ่นโลหะสามารถทำให้อนุภาคอิเล็กตรอนหลุดออกมาจากแผ่นโลหะได้แต่ในสมัยนั้นไม่มีทฤษฎีคลื่นใดสามารถอธิบายได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้นำเสนอมุมมองที่แตกต่างด้วยการมองว่าแสงสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ไอน์สไตน์ได้ใช้หลักการพลังงานแบ่งออกมาเป็นส่วนๆคอนต้าของแม็กพลังค์ที่แต่ละหน่วยพลังงานมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของพลังค์คูณกับความถี่ของแสงโดยเป็นค่าพลังงานแต่ละส่วนของอนุภาคแสงที่มีชื่อว่าโฟตอนได้นำมาประยุกต์ใช้จนได้สมการที่นำมาอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกแต่หลักการนี้ของไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นที่ยอมรับง่ายๆในเวลาต่อมานักฟิสิกส์ชาวอเมริกันโรเบิร์ต เอ มิลลิแกน ไม่เชื่อแนวคิดนี้ของไอน์สไตน์ได้ทำการทดลองเป็นเวลา สิบ ปีเพื่อหักล้างสุดท้ายแล้วผลการทดลองก็ชี้ไปว่าแนวคิดแสงสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้นั้นสามารถนำมาอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้จึงทำให้ทฤษฎีควอนตัมเป็นที่ยอมรับมากขึ้น โครงสร้างอะตอมของโบร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นักฟิสิกส์นิวโบร์ได้นำเสนอแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจน โดยใช้หลักการพลังงานแบ่งเป็นขั้นๆของแม็กพลังก์กับอนุภาคแสงหรือโฟตอนของไอน์สไตน์นำมาใช้ในแบบจำลองของนิวโบร์ โดยให้อนุภาคโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเป็นนิวเคลียสของอะตอมกำหนดเป็นศูนย์กลาง มีอนุภาคอิเล็กตรอนโคจรล้อมรอบ ระดับพลังงานอิเล็กตรอนแบ่งเป็นขั้นๆ เมื่ออนุภาคแสงหรือโฟตอนที่มีพลังงานมากพอเคลื่อนที่มาที่อะตอมก็จะถูกดูดกลืน อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานต่ำจะขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานที่สูงกว่า หลังจากนั้นเมื่อไม่มีความเสถียร อิเล็กตรอนจะลงมาในระดับพลังงานที่ต่ำกว่า พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบโฟตอน จากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอน นิวโบยังได้สร้างสมการจากแบบจำลองของเขาที่สามารถคำนวณค่าความถี่ของโฟตอนที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนได้ตรงกับแถบสเปกตรัมอะตอมไฮโดรเจนก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถบสเปกตรัมของบาเมอร์ ซึ่งมีลักษณะแถบสีซึ่งแบ่งเป็นชั้นๆ ซึ่งเป็นการแสดงว่าแบบจำลองอะตอมของนิวโบมาถูกทาง การกระเจิงของควอนตัมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นักฟิสิกส์อาร์เธอร์คอมตันได้พบว่าอนุภาคแสงหรือโฟตอนของรังสีเอ็กซเรย์สามารถเปลี่ยนทิศทางของอิเล็กตรอนได้ คล้ายกับการชนกันของอนุภาค โดยอาร์เธอร์คอมตันอธิบายด้วยสมการจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ซึ่งเป็นหนึ่งในการทดลองที่ยืนยันว่าแนวคิดอนุภาคแสงหรือโฟตอนสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ ที่นำเสนอโดยไอน์สไตน์มีความเป็นจริงมากขึ้น นอกจากนี้อาร์เธอร์คอมตันนิยามความยาวคลื่นของโฟตอนที่ทำให้อนุภาคอิเล็กตรอนกระเจิงได้ โดยมีชื่อว่าความยาวคลื่นคอมตัน ความยาวคลื่นเดอบรอยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นักฟิสิกส์หลุยส์เดอบรอยได้นำเสนอสมมติฐานว่าทุกๆสสารสามารถแสดงคุณสมบัติของคลื่นได้ เมื่อสังเกตสิ่งนั้นด้วยความยาวคลื่นที่เหมาะสม โดยคำนวณผ่านสมการความยาวคลื่นเดอบรอย เท่ากับค่าคงที่ของพลังค์หารด้วยโมเมนตัม ซึ่งแสดงถึงสภาพการเคลื่อนที่ระหว่างมวลกับความเร็ว ตัวอย่างในการคำนวณเช่น สมมุติให้ลูกกระสุนมีน้ำหนัก หนึ่ง กรัม มีความเร็ว สามร้อย เมตรต่อวินาที เมื่อคำนวณด้วยสมการความยาวคลื่นเดอบรอยโดยอยู่ในสเกล สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสาม เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เล็กกว่าอะตอมหลายล้านเท่า ซึ่งหมายความว่า ดวงตามนุษย์จะไม่สามารถมองเห็นลูกกระสุนปืนแสดงพฤติกรรมของคลื่นออกมา เมื่อพิจารณาอนุภาคอิเล็กตรอน ต้องคำนวณโมเมนตัมจากพลังงานจลน์ และนำไปแทนค่าในความยาวคลื่นเดอบรอยซึ่งได้ขนาดความยาวคลื่นใกล้เคียงกับขนาดของอะตอม สิบ ยกกำลังลบ สิบ เมตร หรือเป็นหน่วยอาร์มสตรอง ซึ่งมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถมองเห็นอิเล็กตรอนแสดงพฤติกรรมของคลื่นได้ แต่เมื่ออนุภาคอิเล็กตรอนอยู่ในขอบเขตจำกัดระดับอะตอม โดยแสดงพฤติกรรมของคลื่นออกมาในลักษณะคลื่นนิ่ง ทำให้อนุภาคอิเล็กตรอนสามารถโคจรรอบนิวเคลียสได้ โดยเดอบรอยนั้นได้แสดงสมการได้ตรงกับของนิวโบที่ใช้ในการอธิบายแบบจำลองอะตอม แต่คำนวณกันคนละวิธีกลับได้สมการรูปแบบเดียวกันออกมา จากการที่หลุยส์เดอบรอยได้นำเสนอว่าทุกๆสสารสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ หลักการนี้ได้ถูกพิสูจน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากการทดลองของจอร์จแพ็กเกสทอมสันที่ได้แสดงว่าอนุภาคอิเล็กตรอนสามารถเลี้ยวเบนได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคลื่น จึงทำให้แนวคิดของเดอบรอยเป็นที่ยอมรับมากขึ้น ทฤษฎีควอนตัมก็ได้มีหลักการใหม่ที่ชื่อว่า ทวิภาคคลื่นอนุภาค Wave Particle Duality ซึ่งเป็นการอธิบายถึงพฤติกรรมของอนุภาคควอนตัม โดยคลื่นสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ และในทางกลับกัน อนุภาคก็สามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้เช่นกัน จากประเด็นสำคัญของทฤษฎีควอนตัมที่ผ่านมา พลังงานสามารถแบ่งออกมาได้เป็นส่วนๆ ไม่มีความต่อเนื่อง อนุภาคควอนตัมสามารถแสดงพฤติกรรมเป็นคลื่นและอนุภาคได้ แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือ เมื่ออนุภาคควอนตัมประพฤติตัวเป็นคลื่น จะมีลักษณะการเคลื่อนที่และลักษณะการกระจายตัวอย่างไร โดยหลักการกลศาสตร์คลาสสิกที่ผ่านมาไม่สามารถอธิบายได้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า จึงเป็นการแบ่งช่วงที่มีชื่อว่าทฤษฎีควอนตัมเก่า สมการชโรดิงเงอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นักฟิสิกส์หลุยส์เดอบรอยได้นำเสนอโครงสร้างอนุภาคควอนตัมที่สามารถแสดงพฤติกรรมของอนุภาคกับคลื่นได้ด้วยกระเป๋าคลื่นหรือ wave packet แต่แนวคิดนี้ไม่ได้เป็นที่น่าสนใจมากนัก ต่อมานักฟิสิกส์ปีเตอร์เดอบายที่โด่งดังมาจากการต่อยอดสมการการแผ่รังสีของวัตถุดำจากแม็กพังจนได้สมการความจุความร้อนที่มีความถูกต้องมากกว่าของไอน์สไตน์ เดอบายได้ให้ความคิดเห็นแนวคิด wave packet ของเดอบรอยว่าหากอนุภาคควอนตัมสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ก็ควรต้องจำเป็นมีสมการคลื่นมาอธิบายด้วยเช่นกัน เนื่องจากในสมัยนั้นได้มีการโต้ตอบผ่านวารสารวิชาการ ต่อมานักฟิสิกส์เออร์วินชโรดิงเงอร์ได้มาพบข้อความของเดอบาย ชโรดิงเงอร์จึงได้ตัดสินใจสร้างสมการคลื่นสามมิติเพื่ออธิบายพฤติกรรมของอิเล็กตรอนภายในอะตอม โดยต้องให้สมการนี้สามารถใช้งานได้แบบเดียวกับสมการการเคลื่อนที่ของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ที่สามารถประยุกต์ได้ทุกระบบที่มีแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยถ้าสามารถหาแรงทั้งหมดเข้ามาคำนวณได้ ก็จะสามารถหาความเร่งฝั่งขวาได้อย่างถูกต้อง จนกระทั่งโชโรดิงเจอร์ใช้เวลาเกือบปีก็ยังไม่สามารถคิดสมการออกมาได้ จึงจำเป็นต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า โชโรดิงเจอร์ได้ไปเที่ยวเล่นสกีกับผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยาของเขาเป็นเวลาหลายวันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจทำให้โชโรดิงเจอร์นั้นสามารถคิดสมการขึ้นมาได้ โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์สมการไอเกน กำหนดฟังก์ชันคลื่นเป็นแกนหลักของสมการ ใช้หลักการคณิตศาสตร์ฟูริเยร์ซึ่งสามารถเขียนลักษณะคลื่นได้ทุกแบบ โดยทางด้านซ้ายของสมการเป็นแฮมิลโตเนียนโอเปอเรเตอร์ของพลังงาน เพียงแค่ใส่ตัวดำเนินการพลังงานของระบบควอนตัมได้อย่างถูกต้อง เมื่อแก้สมการหรือหาผลเฉลยของสมการได้ ก็จะได้ฟังก์ชันคลื่นพร้อมกับค่าพลังงานในฝั่งขวา โดยในที่นี้จะอธิบายผ่านระบบควอนตัมหนึ่งมิติ เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจ แทนแบบจำลองอะตอมสามมิติ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ยากกว่า โดยในที่นี้นั้นเราจะพิจารณาในระบบบ่อศักย์หนึ่งมิติ เปรียบเสมือนกับอนุภาคควอนตัมอยู่ภายในกล่อง ที่ไม่มีพลังงานศักย์หรือพลังงานศักย์เป็นศูนย์ มีแต่พลังงานจลน์ซึ่งเป็นตัวแทนของความเร็วของอนุภาค แทนค่าในแฮมิลโตเนียนโอเปอเรเตอร์ เมื่อหาผลเฉลยของสมการได้ จึงได้ฟังก์ชันคลื่นออกมา พร้อมกับสมการพลังงานที่แบ่งเป็นขั้นๆ แต่เมื่อแสดงลักษณะของฟังก์ชันคลื่นในแต่ละระดับพลังงาน คลื่นบางส่วนได้จมไปใต้พื้นบ่อศักย์นี่คือหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นสามมิติปัญหาก็ยิ่งมากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ชโรดิงเจอร์ได้เริ่มการบรรยายสมการของเขาตามสถาบันต่างๆ โดยมีคำวิจารณ์จากนักฟิสิกส์เฮนริก ลอเรนซ์ที่โด่งดังจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ โดยไอน์สไตน์ได้ใช้สมการการแปลงลอเรนซ์จนสามารถค้นพบการยืดของเวลาและการหดของความยาว เฮนริก ลอเรนซ์ได้วิจารณ์สมการชโรดิงเจอร์เป็นสามประเด็นใหญ่ๆ คือ หนึ่ง Wave packet ซึ่งเป็นตัวแทนฟังก์ชันคลื่นจะแผ่กระจายตามเวลา ซึ่งทำให้เกิดการซ้อนทับของคลื่นทำให้ไม่สามารถอธิบายเป็นอนุภาคได้ สอง ไม่สอดคล้องกับลักษณะของเส้นสเปกตรัม สาม สมการใหม่นี้ไม่สอดคล้องกับกลศาสตร์คลาสสิกใดๆเลย และอีกหนึ่งคำวิจารณ์จากนักฟิสิกส์เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กได้ถามกับชโรดิงเจอร์ว่าสมการของคุณสามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับพลังงานไม่ต่อเนื่องได้หรือไม่ เช่น การแผ่รังสีของวัตถุดำ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ด้วยคำวิจารณ์เหล่านี้ทำให้ชโรดิงเจอร์เกือบต้องยอมแพ้ ในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นักฟิสิกส์แม็กบอนจากมหาวิทยาลัยกอตติงเกนได้นำเสนอว่าฟังก์ชันคลื่นสามารถนำมาหาค่าความน่าจะเป็นได้ โดยนำฟังก์ชันคลื่นคูณกับฟังก์ชันคลื่นที่เป็นแฮมิลโตเนียนของตัวมันเอง จากนั้นอินทิเกรตขอบเขตที่เราต้องการทราบ ก็จะได้เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็น ซึ่งสมการในรูปแบบปัจจุบัน ฟังก์ชันคลื่นใช้สัญลักษณ์บาร์กับเกตเมื่อประกบกันก็จะเป็น bracket ที่แปลว่าตะกร้า ดังนั้นเมื่อกลับมาตีความอนุภาคควอนตัมในบ่อศักย์อนันต์หนึ่งมิติ ด้วยการตีความผ่านฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็น จึงทำให้ลักษณะคลื่นที่จมดินไม่เกิดขึ้น โดยเป็นการบ่งบอกโอกาสความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคในตำแหน่งต่างๆ ที่ระดับพลังงานต่ำสุด n เท่ากับหนึ่ง โอกาสที่จะพบอนุภาคมากที่สุดอยู่ที่ตำแหน่งกลางบ่อ เมื่อเป็นระดับพลังงานที่สูงขึ้น n เท่ากับสอง ความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะการสั่นของฟังก์ชันคลื่น เมื่อทำการวัดอนุภาคควอนตัมภายในกล่อง จะพบอนุภาคภายในกล่องเพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น เมื่อทำการวัดหลายๆ ครั้ง ในแต่ละครั้งอนุภาคควอนตัมจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน เมื่ออนุภาคมีระดับพลังงาน n เท่ากับหนึ่ง เมื่อวัดหลายๆ ครั้งจะพบอนุภาคที่บริเวณตรงกลางกล่องเป็นส่วนใหญ่ โดยในกลศาสตร์คลาสสิกเป็นการคำนวณเมื่อทราบค่าเริ่มต้น ก็จะได้คำตอบเพียงหนึ่งค่าเท่านั้น เช่นการตีลูกบอล เมื่อทราบแรงและองศาที่ตี ก็จะทราบจุดที่ลูกบอลไปตก แต่ในกลศาสตร์ควอนตัมเมื่อคำนวณจะได้คำตอบเป็นความน่าจะเป็น โดยไม่สามารถคำนวณได้ว่าอนุภาคจะอยู่ตำแหน่งใดเมื่อเราทำการวัด จึงเป็นเหตุผลทำให้นักฟิสิกส์บางกลุ่มไม่ยอมรับแนวคิดนี้ เนื่องจากฟิสิกส์ต้องคำนวณได้อย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้ว่าชโรดิงเจอร์ไม่ได้ชอบแนวคิดนี้แต่ต้องตามน้ำไปก่อน การตีความฟังก์ชันคลื่นของแม็กบอร์นทำให้การคำนวณจากสมการชโรดิงเจอร์ได้คำตอบบางอย่างจากความน่าจะเป็นเมื่ออนุภาคควอนตัมประพฤติตัวเป็นคลื่นทำให้กลศาสตร์ควอนตัมยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ด้วยแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนจากการคำนวณสมการชโรดิงเจอร์โดยใส่สมการโอเปอเรเตอร์ของพลังงานของอะตอมไฮโดรเจนซึ่งมีอนุภาคโปรตอนประจุบวกเป็นศูนย์กลางและมีอนุภาคอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบโคจรล้อมรอบเมื่อหาผลเฉลยจึงได้สมการฟังก์ชันคลื่นที่แสดงลักษณะความน่าจะเป็นการกระจายตัวของอนุภาคอิเล็กตรอนเมื่ออยู่ในระดับพลังงานที่ต่างกันลักษณะการกระจายตัวของความน่าจะเป็นของอิเล็กตรอนก็จะเปลี่ยนแปลงไปทำให้เป็นแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดจนมาถึงปัจจุบัน แต่กลศาสตร์ควอนตัมยังมีหนึ่งหลักการที่สำคัญจากการคำนวณกลศาสตร์แมทริกซ์นำไปสู่หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในตอนหน้านะครับ ในตอนนี้ทางช่องได้เปิดพรีออเดอร์เสื้อทีเชิ้ตลายแมวของชโรดิงเจอร์ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่งฟรีเฉพาะในไทย และมีโปรโมชั่นลดราคาเมื่อซื้อเยอะ สั่งซื้อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code และกรอก Google Form ภายในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ และนี่คือรายชื่อสมาชิกที่ทำให้เกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสนับสนุนผ่านทางการเป็นสมาชิก หรือมอบผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ